เราไปต่อกันที่ประเด็นการตรวจสอบคดีของสวทรงเอนะครับมีเรื่องของการออกและก็การถอนหมายจับเป็นข้อครหาต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยณขณะนี้ล่าสุดอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับเดินทางไปต่อนะครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดยื่นหนังสือให้กับนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเพื่อต้องการให้เปลี่ยนผู้รับผิดชอบสำนวนคดีที่เกี่ยวข้องกับสวทรงเอนายอัจฉริยะบอกว่าการยื่นเรื่องในวันนี้ต้องการให้เปลี่ยนผู้รับผิดชอบจากเดิมนะครับเป็นผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด3ซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนให้มาอยู่ในความดูแลของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติแทน นายอัจฉริยะบอกนะครับว่าเรื่องหลักฐานการฟอกเงินของกระบวนยาเสพติดผ่านการซื้อไฟฟ้าที่จังหวัดเชียงรายก่อนหน้านี้ทางตำรวจบอกว่ามีเอกสารนับพันแผ่นที่ต้องแปลภาษาทำให้กระบวนการล่าช้าซึ่งตนมองนะครับว่ามันเป็นข้ออ้างในการประวิงเวลาให้คดีล่าช้าถ้ามีเอกสารจริงตัวเองยินดีไปรับจ้างเอามาแปลให้นะครับโดยต้องการให้อัยการสูงสุดกับผบ.ตร.มาเป็นเจ้าภาพหัวหน้าพนักงานสอบสวนร่วมกันในทันทีครับ
ผู้การปส3เนี่ยเขามาจากควบคุมฝูงชน เขาไม่เคยทำคดียาเสพติดมาก่อน และจากการที่เราไปสอบปากคำกับเขามาเนี่ย ตัวพนักงานสอบสวนคือผู้กำกับนะ ในปส3เนี่ย เหมือนไม่อยากรับคดี เพียงแต่ว่าประเด็นคือหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนไม่มีคุณภาพแล้วก็ไม่เคยทำคดียาเสพติดแล้วก็บุคคลคนนี้เท่าที่เรารู้จักตำรวจนะครับที่เขาเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชามาหรือเป็นผู้บังคับบัญชาคดีเขาบอกคนนี้ไม่ค่อยรับผิดชอบนะดังนั้นเนี่ยถ้าให้ผบ.ตร.มาเนี่ยข้อกล่าวหาต่างๆที่มีการแทรกแซงโดยนะครับพลตำรวจเอกสอเสือเนี่ยนะมันก็จะหมดสิ้นไปนะครับเพียงแต่ว่าปส3เองนั่นแหละไม่ตรงไปตรงมา เราจะไม่เชื่อถือเพราะว่าผมเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ทำให้ผมต้องถูกฟ้องนะ ไม่ใช่เรื่องคดีหมิ่นประมาทเดี๋ยวมันจะมีถ้าเกิดเขาหลุดคดีมามันก็เท่ากับเป็นการแจ้งความเท็จอะไรตามมาอย่างมากมายซึ่งเราจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างนี้ซึ่งหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ เราถึงขอเปลี่ยนตัวถ้าเป็นพี่เด่นเนี่ยเราสบายใจเหมือนตู้ห่าวนะครับอย่างเงี้ย
นายโกศลวัฒน์บอกนะครับว่าจะนำเรื่องคำร้องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของอัยการสูงสุดในบ่ายวันนี้ทันทีนอกจากนั้นยังชี้แจงกรณีถอนหมายจับสวทรงเอเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์บอกว่าเป็นเรื่องของกระบวนการสืบสวนยังไม่ถึงขั้นสอบสวนนะครับอีกทั้งในระหว่างนั้นยังเสนอเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเมื่อคดีมาถึงอัยการสูงสุดและเป็นคดีนอกราชอาณาจักรแล้วทางอัยการสูงสุดได้สั่งการให้ตำรวจปส3เร่งดำเนินการซึ่งอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนโดยในเบื้องต้นได้สั่งการให้สอบประเด็นสำคัญเพิ่มเติมอีก4ประเด็นสำหรับคดีนี้ทางอัยการสูงสุดได้รับสำนวนเป็นคดีนอกราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ผ่านมาประมาณเดือนเศษๆจึงถือว่าคดีไม่ได้มีความล่าช้าแต่ประการใดนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของจเรตำรวจแห่งชาตินะครับที่ผบ.ตร.
มีคำสั่งให้ตรวจสอบประเด็นของการถอนหมายจับสวทรงเอนั้นวันนี้พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติก็เรียกประชุมในทันทีนะครับโดยใช้เวลาในการประชุมเนี่ยนับชั่วโมงซึ่งภายหลังจากการประชุมก็มีการเปิดเผยนะครับว่าในที่ประชุมได้นำหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงของพันตำรวจโทมานพงศ์มาพิจารณาในประเด็นต่างๆอย่างละเอียดแล้วมีประเด็นใดบ้างที่จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมโดยในเบื้องต้นจะเชิญพันตำรวจโทมานพงศ์มาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมการในวันที่ 20 มีนาคมนี้เพื่อสอบถามรายละเอียดต่างๆตามที่ปรากฏเนื้อหาในหนังสือชี้แจงหากพบว่าพาดพิงหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลใดก็จะเชิญมาให้ข้อมูลต่อไปรวมไปถึงจะเชิญผู้บังคับการตำรวจปส3มาให้ข้อมูลในเรื่องของการดำเนินคดีโดยยืนยันนะครับว่าจะตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
ก็จะเชิญสารวัตรมานพงศ์ มาให้ถ้อยคำถึงรายละเอียดต่างๆนะครับว่ามีข้อมูลอะไรที่จะให้กรรมการทราบบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะมา ดำเนินการนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะ ไปสอบปส3นะครับถึงความคืบหน้าของคดีที่รับคดีไป3เดือนกว่าแล้วเนี่ยว่ามีความคืบหน้าอย่างไร ทำอะไรไปบ้าง2แนวที่กำหนดไว้ในวันนี้นะครับโดยจะเชิญสารวัตร มานพงศ์มาให้การในวันจันทร์หน้าครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งไว้15วัน นะครับเรารับทราบคำสั่งวันนี้ก็ดำเนินการเร็วที่สุดแล้วนะคือวันจันทร์นะ หลังจากนั้นเนี่ยจะทราบรายละเอียดมากขึ้นว่าจะ ทำอะไรต่อไปก็ แล้วแต่ว่า มานพงศ์ให้ข้อมูลอะไรมานะครับ